ท่านวัฒนธรรมจังหวัดบุรีรัมย์ ท่านเกษตรจังหวัดบุรีรัมย์ ถนนซอกกราวเป็นถนนที่สร้างรายได้ให้กับประชาชน อย่างมากมาย ปลอดน้ำอัดลม ปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ บริหารถนนคนเดินซอกกราว ซึ่งสามารถบริหารจัดการได้โดยลดการบริหารของ เทศบาล และผู้ประกอบการค้าทุกท่าน ที่ให้ความร่วมมือและ พัฒนาร่วมกัน ซึ่ง สิบเอ็ด ปีมาแล้ว และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก ที่ทุกท่าน มีความสุข ความเจริญ ประสบผลสำเร็จขออวยพรให้ทุกท่าน มีสุขภาพแข็งแรง มีพลังในการต่อสู้
หนึ่งสองสามร่วมกันร้องเพลง Happy birthday, happy birthday to มั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนตลอดไปกับผู้ประกอบการค้าถนนคนเดินเพราะเราชาวบุรี
รอบสิบเอ็ดปีถนนคนเดินซอกก ค่ะขอบคุณทุกท่านนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาผลไม้นี้นะคะ ไปไว้ที่บริเวณด้านข้างดุกดิกดุกดิกค่ะ นะคะ เป็นภาพที่สวยงามนะคะ เมื่อนี้ค่ะ เราก็ได้ประกอบพิธีอย่างเป็นทางการใช่ค่ะ
มอบไปกับท่านนายกและก็ท่านรองบิ๊กนะครับ
นะคะ
ลำใหญ่ปะล้อมนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอน้องๆช่วยแล้วนะคะ
ใช่ครับ
พี่น้องโนนสุวรรณมาจำหน่ายเลยนะคะ
ราคาถูกนะครับ
ราคาถูกด้วยนะคะ
เอาต่อไปนะครับสวนนัทนิชา
ต้องทัดต้องถาม ปัญญา ริ้วไม่ลายยืนเรียกกันยกขึ้นสบายเพราะผ้าขมาผ้าบองและผ้าสโรงและผ้าสโรง ประเพณีมั่นคง เอกลักษณ์บุรีรัมย์ ควรอนุรักษ์ มา รับขวัญลูกเคยวันแต่งามล้ำค่ามรดกที่สืบสานมาด้วยภูมิ เราควรภูมิใจ เสริมส่ง เมืองแห่งคุณค่าผ้าไหมสวย
ร้านอาหารได้เลย บริ
สวัสดีครับ
ครับผม
ข้าวเม่าทุกข้าวเม่าทอดมะเขือขนมโบ สีน้ำเงินนั่นสี
เรามีอะไรบ้างครับนะครับวันนี้นะครับทุกร้านค้านะครับไม่ว่าจะเป็นไม่ต้องห่วงถ้าในโชคดีเราโทรตามโทรตาม
คนเจริญกับเราล็อกบอยยี่สิบห้าของขวัญหนึ่งรางวัล ปั๊บเป๊ก
สิบไหมข้าวเหนียวไหม
ซุปเปอร์บ็อกซ์นะครับ เปียวแม่ค้าพวงมาลัย
ก็รางวัล รางวัลนะครับรองนายกรองแพร
ครับ
ครับ ซอยหนึ่งล็อกที่หกนะครับไก่ย่างสิบกล่องครับ แจ้งกับเจ้าหน้าที่ด้านหลังเวทีก็รับถุงผ้าซอกกระขอที่ห้าก็อาหารปลอดภัยนะครับนะครับเป็นเป็น ซึ่งทางผู้ประกอบการเนี่ยก็ได้ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีเพราะว่า
และจากดีของ ท่านอดีตรองอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์นะคะเนี่ยเป็นผู้ที่มีภูมิลำเนาจังหวัดบุรีรัมย์เท่านั้นนะครับ
เราก็ไปเมาที่ร้านเหล้านะครับได้ครับนะครับ
ได้ รอพิธี
รอพิธี
สิบเอ็ดปี ตรงพอดีแล้ววันที่ห้าด้วยวันเปิด
ค่ะเดี๋ยวเราจะมีการแสดงอีกหลายชุดด้วยกันนะคะ
ต้องการที่จะให้ ลูกค้าหรือประชาชนที่มาเดินถนนคนเดินเนี่ยเข้ามาจับจ่ายใช้สอย
วันนี้ค่ะเชิญพี่ทองดีเลยค่ะ
วันนี้เราได้มีการนำ เค้กผลไม้ ซึ่งมาจากเกษตรกรของจังหวัดบุรีรัมย์
ครับก็ต้องขอขอขอบคุณนะครับท่านเลขานายกนะครับ
นำมาให้กับ งาน
ท่านเลขาหน่อยนะครับซึ่งท่านก็
ครบรอบสิบเอ็ดปีของถนนคนเดิน ก็ต้องบอกว่า
อยู่กับถนนเดินสล็อกกราวของเราเนี่ยนะครับ
สิบเอ็ดปีที่
สิบเอ็ดปีนะครับหลังจากพิธีเปิดเสร็จนะครับก็จะมีการแสดง
กว่าสี่ร้อยห้าสิบชีวิตของพ่อค้าแม่ค้าถนนคนเดินเนี่ยอยู่ด้วยกันเนี่ย ก็อยู่ด้วยกันอย่างความอบอุ่น
เยอะแยะมากมายนะครับ จากน้องๆนักเรียนนะครับ โรงเรียนเทศบาลสองอีสานธีระ
แล้วก็มียอดขายที่เติบโตขึ้นเรื่อยๆ
วิทยาคาร นะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผอ.ภากรเหมธานนท์
ถึงแม้ว่า ไม่ว่าจะ ฝนตก
นะครับ ที่ให้ความอนุเคราะห์การแสดงนะครับ
อากาศร้อนอากาศหนาวเนี่ยทุกคนก็อยู่ด้วยความเป็นระเบียบแล้วก็ดูแลซึ่งกันและกัน
นะครับด้วยดีเสมอมานะครับการแสดงนะครับจากน้องๆนะครับโรงเรียนเทศบาลสองอีสานธีระวิทยาคาร
ถนนคนเดินแห่งนี้ก็จะอยู่คู่กับพี่น้องจังหวัดบุรีรัมย์ตลอดไปครับคงต้องบอกว่าเศรษฐกิจโดยภาพรวมไม่ดี แต่ว่าพ่อค้าแม่ค้าถนนคนเดินเนี่ยยังยังตอบโจทย์กับคนบุรีรัมย์แล้วก็คนต่างถิ่น เพราะว่าเนื่องด้วยอาหารกับสิ่งของที่มาขายเนี่ยราคาค่อนข้าง เอ่อต้องบอกว่าถูกและดีมีคุณภาพทำให้พ่อค้าแม่ค้าในถนนคนเดินยังพอ ขายได้ครับ